ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel YouTube ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหมอร์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเบิ้มเช่นเคยใน RagnarokXnextgeneration นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษการ์ดไหนใช่เลย อี พี หนึ่ง ค่ะ อี พี แรกนะคะ เราจะมาพูดถึงการ์ดกันธาตุกันว่ามีอยู่ในส่วนไหนบ้างนะคะ ส่วนเสื้อมีการ์ดอะไรบ้าง ส่วนรองเท้ามีการ์ดอะไรบ้าง กันธาตุอะไรกันบ้างนะคะ โดยจะรวบรวมมาทั้งการ์ดใน patch ปัจจุบันและ patch ที่กำลังจะมาถึงนั่นคือ patch จูโน่นั่นเองค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ เบิ้มมี Cloud Phone มานำเสนอค่ะ UgPhone Cloud Phone ที่กำลังมาแรงและราคาถูกมาก ใช้งานง่ายสุดๆเลยค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้กำลังจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ ปรับความคมชัดสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สำหรับผู้ใช้ใหม่รับเพชรฟรีไปเลย สองร้อยห้าสิบ เพชร และสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มนะคะ เพียงแค่ใส่โค้ดหรือรหัสเชิญใบหม่อนตัวพิมพ์เล็กเท่านั้นนะคะ ตอนลงทะเบียนก็จะได้รับเพชรไปฟรีๆเลยอีก ห้าร้อยแปดสิบแปด เพชรค่ะ โดยเพชรที่ว่านี้นะคะ สามารถนำมาเป็นส่วนลดในการสมัคร Cloud Phone ได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบ เพชรเท่ากับ หนึ่ง ยู เอส ดี นะคะ ฉะนั้นนะคะสำหรับพ่อจ๋าแม่จ๋าของนุ้งเบิ้มคุ้มมากแน่นอนนะคะ อย่าลืมค่ะ ใครที่ต้องการเปิดบอทตัวละครนะคะ ต้องลองค่ะ แล้วคุณจะติดใจ มาเริ่มต้นกันที่การ์ดกันธาตุ Holy ก่อนเลยค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของ Close เนาะ ใบแรกนะคะ Slayer of Shadow Card ค่ะ กันธาตุ Holy ได้ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใบนี้จะเป็นการ์ดที่มาจาก อีเวนต์สลามสองนะคะ ใบถัดมาค่ะ Bliss Card นะคะ กันธาตุ Holy ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้นะคะจะมาจาก Monster ใน patch จูโน่นะคะ ส่วนใบสุดท้ายของตัว Close นะคะ จะเป็น Watcher Card Haste ค่ะ กันธาตุ Holy ได้ ห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้นะคะ จะมาจากบอสใน patch จูโน่ค่ะ ส่วนถัดไปนะคะ จะเป็นส่วนของ Cloak เนาะ ใบนี้นะคะ ปีศาจแพนด้าตัวนี้กันธาตุ Holy ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แถมยังกันธาตุ Neutral ได้ด้วยอีก สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้จะมาจาก dungeon แดนมายาธานาทอสนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาหลัง patch จูโน่นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ การ์ดกันธาตุ Neutral ค่ะ ส่วน Close นะคะ ใบแรกก็จะเป็น Ice Bowling Card ค่ะ กันธาตุ Neutral ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้จะมาจาก Monster ใน patch จูโน่นะคะ และส่วน Cloak นะคะ ใบแรก Watcher Card Day ค่ะ กันธาตุ Neutral ได้ ห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้จะมาจากตัวบอสนะคะ ใน patch จูโน่ค่ะ ใบถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวปีศาจแพนด้าตัวเดิมเลย ตัวนี้นะคะ กันธาตุ Neutral ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และกันธาตุ Holy ได้ สา สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้จะเป็นการ์ดจาก dungeon แดนมายาธานาทอสนะคะ ส่วนสุดท้ายส่วน shoe ค่ะ Light of Goblin Card นะคะ จากกันธาตุ Neutral ได้ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และบวก Max เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยใบนี้นะคะจะมาจาก อีเวนต์สลามสองนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่การ์ดกันธาตุน้ำนะคะ จะมีอยู่ในส่วนของรองเท้าค่ะ ส่วน Shoes นะคะ Dragon New Sprint Card ค่ะ กันธาตุน้ำได้ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นการ์ดจาก อีเวนต์สลามสอง เช่นกันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการ์ดกันธาตุลมนะคะ ส่วน Clothes นะคะก็จะเป็น Orc General Card ค่ะ กันธาตุลมได้ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี นะคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใบนี้จะเป็นการ์ดที่มาจากกิจกรรมสลามสองเช่นกันค่ะ และส่วน Shoes นะคะ Evil Sunflower Card ค่ะ ตัวนี้กันธาตุลมได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และใบถัดมานะคะ Cute Devil Card Knight ค่ะ กันธาตุลมได้ ห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้นะคะจะมาจากบอสใน patch จูโน่นั่นเอง ถัดมานะคะจะเป็นการ์ดกันธาตุพิษนะคะ การ์ดกัน Poison จะมีอยู่ที่ส่วน cloak ค่ะ ใบแรก Dragon New Sprint Card นะคะ กันธาตุ Poison ได้ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้จะมาจาก Event Slime สองนะคะ ใบถัดมานะคะ Glass Essence Card ค่ะ กันธาตุ Poison ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้จะมาจาก monster ใน patch จูโน่นั่นเอง ส่วนถัดมาค่ะ การ์ดกันธาตุไฟเนาะจะอยู่ในส่วน cloak นะคะ ใบแรก Slayer of Shadow Card ค่ะ กันธาตุไฟได้ สามสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใบนี้นะคะจะเป็นการ์ดจาก Event Slime สอง ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น Evil Punk นะคะ กันธาตุไฟได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใบนี้นะคะจะมาจาก monster ใน patch จูโน่นะคะ และการ์ดกันธาตุสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการ์ดกันธาตุ Ghost ค่ะ จะมีอยู่ในส่วนของรองเท้านะคะ จะเป็น Colorful Peko Peko Card นะคะ ตัวนี้กันธาตุ Ghost ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และบวก Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ์ดไหนใช่เลย อี พี หนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการ์ดกันธาตุเนาะและ อี พี ถัดไปนะคะ จะเป็นการ์ดอะไรนะคะ ก็รอติดตามชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ